你喜欢在这边看风景哦？下雨天，今天都不想进去。ชอบมาชมวิวป่า ฝนตกชอบมาชมวิว ว้าฟักโอ้ยเพิ่งเพิ่งเห็นว่าเขาเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นเขาแอบอยู่นี่ เพิ่งเห็นว่าเขาลูกโตขนาดนี้เพิ่งเห็น เพิ่งเห็นเมื่อวานวันก่อนที่ถางหญ้าเขาเกิดเองนะนี่เขาเกิดเองไม่ได้ปลูก